เห็นว่าพระพรรษามากจิตใจนั่นใจนี้เหรอ ฮะไม่ได้เอาจิตพระตถาคตเจ้าคือธรรมคือวินัยเหรอ ออกมาก็ดังที่เห็น เหมือนกับไม่เห็นศาสดาตัวเองอยู่ใน ความรู้สึกนึกคิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้เลิศด้วยบารมีหรือไง พระเรานี่ เป็นผู้วิเศษหรือไง นี่แหละความเสื่อมของศาสนา มันเสื่อมเพราะพวกเรานี่แหละไม่ใช่เสื่อมเพราะคนอื่นนะลูกนะ ตอนแรกก็คิดจะไปกราบท่านเป็นพระ เถระนุเถระท่านผู้ใหญ่ เป็นศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์ใจนั้นใจนี้เราก็คิดของเราตามที่ภาษาเรานั่นแหละ แต่ผลสุดท้ายเป็นไงลูกก็พี่นาวดิ ไปกราบใครแล้วลูก กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ปฏิบัติตามหลักคำสอน นั่นเห็นไหมล่ะเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัด พระพุทธเจ้าแต่ยังไงเราเอาอย่างนั้น มันมันยังจะถูกต้องไม่ใช่ว่าจะไปกราบคนนั้นคนนี้นะ นี่ไปกราบใครล่ะอย่างนี้พระก็ไหวตัวเลยเห็นไหมล่ะ พระเถระอนุเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ รู้ว่าตัวเองมีความผิดบ้างก็ อะไรลบนู่นลบนี่ออกหมดแล้วก็ไม่ให้มีอะไร ที่อยู่ใน โทรศัพท์โทรแก๊ป สิ่งของต่างๆ ก็ทิ้งไปหมด เริ่มแล้ว เริ่มพระ ผู้ใหญ่ขยับบ้างรูปก็หนีตะเลยตะเลยก็มี ข่าวว่างั้น มันก็เป็นไปใหญ่แล้วเห็นไหมล่ะ เป็นไปเพราะอะไรเพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้นเลิศนั้นประเสริฐเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเลยมันก็เป็นอย่างนี้ลูกเนี่ย ถ้ามีความเคารพมันจะผิดอะไรอ่ะ ต่างฝ่ายก็ต่างปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามันก็จบตรงนั้น มีแต่เอาศาสนาหาอยู่หากินเอานี่เอาอะไรล่ะเขาเรียกว่าเอาประเพณีหาอยู่หากินเนี่ยมันก็มีแค่นี้ลงก็ตามเป็นกันมาเป็นพืชกันมาเป็นประเพณีนั่นนะ ประเทศไหนก็ตามนั่น ที่เอาพุทธศาสนาเอาพุทธศาสนา ให้เป็น ศาสนาน่ะดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ แล้วเอาความจริงออกมาแสดงไหมล่ะ พระก็เอาพระวินัยออกมาแสดงไหมล่ะ และปฏิบัติตามพระวินัยไหมล่ะ ยังไม่เห็น แหวกแนวไปแล้วแหวกแนวไปแล้ว นี่แหละความเสื่อมของศาสนาเมื่อศาสนาเสื่อมมันก็เสื่อมไปหมดทั้งประเทศ